การทำบุญให้ทานด้วยแล้ว ก็บอกว่ายิ่งให้ ยิ่งมี
ยับอันจะทายรถตะมิด
ยิ่งตำหนิยิ่งจน เคยสังเกตโยมที่ตื่นมาทำบุญตักบาตร ทำบุญตักบาตรทุกเช้า ก็ไม่เห็นมีใครบ่นว่าเดือดร้อนหรือลำบากยากจน ทำได้ทุกวัน แต่คนที่ไม่เคยทำบุญ ก็ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างจากคนที่ทำบุญ หรือบางทีเขาอาจจะไม่มีความสุขเหมือนกับคนที่ทำบุญ อันนั้นแน่นอน นั้นวันนี้ เราได้ทำบุญด้วยการให้ทาน รักษาศีล และก็ภาวนาด้วยการฟังพระสวด แล้วก็มีศรัทธานิมนต์พระกล่าวสัมโมทนียกถา เรียกว่าปรารภธรรม ให้ญาติโยมที่มาร่วมบุญนั้นได้ธรรมะไปด้วย สุขของความเป็นฆราวาสคือญาติโยม ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ ประเทศไทยหรือไต้หวันก็ตาม ก็ต้องการความสุขเหมือนกันทั้งนั้น นั้นสุขของการครองเรือน โยมพิจารณาตามนะ ว่าทำยังไงจึงจะครองเรือนได้ ให้มีความสุข หลักศาสนาบอกว่า สุขเกิดจากการมีทรัพย์ เนี่ย สุขเกิดจากการมีทรัพย์ ถ้ามีทรัพย์แล้ว เราไม่ใช้จ่าย มันก็สุขไม่เต็มที่ เพียงแต่เรามีความภาคภูมิใจ ว่าเราแสวงหาได้ ในสมัยอดีตกาลหรือพุทธกาลมีพราหมณ์คนหนึ่ง ชื่อว่าโตเตยพราหมณ์ แกมีเงิน 87 โกฏ มีเงินมาก ลูกเมียอยากจะกินขนมปัง อยากจะกินขนมที่มันอร่อย บอกว่ากินทำไม เดี๋ยวเงินมันจะหมด ลูกเมียอยากทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่า อยากจะช่วยบริจาคสังคม เพราะว่าบริจาคทำไม ข้าวของเงินทองกว่าจะหาได้ บริจาคไปเดี๋ยวมันก็หมด เอามาฉันจะเก็บ โตเทยพราหมณ์นี่กลัวลูกเมียจะเอาเงินไปใช้ พอลูกเมียหลับ แกก็ทยอยขนเอาทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ไปฝังไว้ ใต้โคนต้นมะม่วง ขุดหลุมลึกลงไปประมาณ1 เมตร แกก็นับก่อนที่จะฝังกลบไว้ นับไปนับมาได้ 87 โกดฝังกลบเรียบร้อย เอาใบมะม่วงเก่าๆแก่ๆที่มันร่วงหล่น อำพรางไว้ปกปิดไว้ ไม่มีใครรู้ กลับไปนอน แกก็หลับสบายเพราะแกปลอด แกว่าเงินเราเนี่ยไม่หายแล้ว เงินเราปลอดภัยแล้ว หลับสบาย ในขณะที่แกหลับนั้นก็บุญแกหมด จิตวิญญาณก็ออกจากร่างเรียกว่าตาย พอตายแล้วจิตวิญญาณออกจากร่างก็หวงทรัพย์สมบัติ เอ๊ะทำยังไง เรายังไม่ได้ทำพินัยกรรมยังไม่ได้บอกลูกบอกเมียว่าเราฝังสมบัติไว้ไหน ถ้าเกิดเราไม่บอกไม่ได้บอกมันก็จะสูญ จิตวิญญาณก็ห่วงทรัพย์ ไปไปมามาแกก็หาที่เกิดในหมู่บ้านนั้น เนื่องจากแกไม่เคยทำบุญ พอไม่เคยทำบุญก็ไม่มีพลังบุญที่จะไปเกิด บ้านไหนจะให้กำเนิดเกิดโลกก็มีวิญญาณอื่นที่ก็มีบุญกว่าไปเกิดก่อน แกก็รอคิวสุดท้าย ไปไปมามาก็จะหมดเวลาแล้ว จะสว่างแล้วต้องหาที่เกิดให้ได้ ไม่งั้นเงินทองที่ฝังกลบไว้ใต้แผ่นดินสูญ สุดท้ายไม่มีที่เกิด แกก็ไปเกิดในท้องของสุนัข เนี่ย มีเงินตั้ง87โกฏแต่ทำไมหาที่เกิดไม่ได้ เพราะไม่เคยทำบุญเป็นถึงมหาเศรษฐี แต่ใช้ประโยชน์จากทรัพย์สมบัติไม่เป็น สุดท้ายก็ต้องไปเป็นสัตว์เดรัจฉานหวงเฝ้าทรัพย์สมบัติอยู่ตรงนั้น ตรงนี้เล่าให้ฟังสั้นๆว่า ทรัพย์สมบัติเมื่อเรามีแล้ว เราได้ทำบุญยิ่งพอกพูน เรียกว่ายิ่งมียิ่งให้ยิ่งให้ยิ่งมี ยิ่งตนียิ่งจน เราให้ด้วยความสบายใจแต่ไม่ได้หมายความว่าเราให้จนหมดเนื้อหมดตัวอันนั้นไม่สรรเสริญเราทำตามกำลังทรัพย์ที่เราพอทำได้